สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงที่รักและเคารพครับ วันนี้ก็อยู่กับร้านภิญญูชาวด์นะครับผม ร้านภิญญูชาวด์สุรินทร์หมายเลขโทรศัพท์ 0962191089 ตั้งอยู่ที่บ้านจะแกแสงตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ร้านเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ โอนส่งเท่านั้นนะครับ หมายเลขบัญชีก็นายภิญญูโคตรโพครับผม อ่ะพี่น้องนะครับ วันนี้ก็มาชมในส่วนของ power นะครับ มี power ประกอบเข้ามา 2 แท่นนะครับ มาดูกันตัวแรกนะครับ ตัวนี้เป็น หน้าดำนะครับ ขนาด ประมาณ2ยูครึ่งนะครับ พี่น้องนะครับ มาดูหม้อแปลง หม้อแปลงเป็น 4 คอนะครับ ตัวนี้ไฟ 74 โวลต์นะครับ ก็บอร์ดก็จะเป็นของ Proactive นะครับ Proactive ทาง101นะครับ ก็เจ้านี้ก็จะทำรถแห่อยู่นะครับ Proactive นะครับ ตัวนี้เป็น ปลาแปรรูปนะครับ ก็จะเป็น ทรานซิสเตอร์ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับข้างละ10คู่นะครับ ตัวนี้สเปคคร่าวๆก็ ทดสอบนะครับ ก็ 18 นิ้วข้างละ2นะครับ หรือว่าไปขับกลางแหลมก็ ข้างละ 12 นิ้ว 15 นิ้วก็ข้างละ3นะครับ ถือว่าผ่านนะครับ อิ่มๆนะครับ ด้านหลังก็จะมีนะครับ X คูณนะครับ มี XLR นะครับ ก็มี speakon ให้นะครับ speakon มี 2 แบบนะลำโพงก็เป็นแบบหมุนแล้วก็แบบ XLR นะครับ เป็นแบบ speakon เพจนะครับ พัดลมมี 2 ตัวนะครับ ครับสภาพโดยรวมก็โอเคครับ สวยงามนะครับ มาเปิดสวิตช์ครับ ครับก็เครื่องทำงานปกตินะครับ ด้านหน้าก็จะไฟอาจจะไม่ขึ้นนะพี่น้องนะครับ อันนี้ตามสภาพนะครับ รีเลย์ปกติทำงานนะครับมาดูชนิดแรกครับ ครับก็เป็นตู้นะครับตู้8 นิ้วนะครับ ดอกคู่นะครับ ตัวนี้ ชนิดแรกครับไม่มีข้อแคกนะชนิดที่2ครับ สองข้างครับ ก็ตัวนี้นะครับขายตามสภาพนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 6,500 บาทนะครับผม 6,500 บาทรับเองนะครับผม 1,500 บาทรับเองนะครับ ก็เบอร์โทรศัพท์ 0962191089 ครับ ตัวนี้ของ Pro Active ครับ 18 นิ้วข้างละ 2 หรือว่าเป็น 15 นิ้ว นะครับ ข้างละ 3 ตัวนี้สบายครับ อิ่มๆครับ ไฟสูงๆครับ ไฟ 74 นะครับ โอเคครับ สนใจก็แลกเปลี่ยน return นะครับ สินค้าได้นะครับ ก็อย่าลืมครับร้านภิญญูชาวด์บ้านจะแกแซงตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ 0962191089 ครับครับผมมาต่อกันอีกหนึ่งตัวครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแอมเฟสนะครับ ผมหน้าแอมเฟสนะครับ ตัวนี้สอบถามแล้วก็เป็นของ ทางศรีสะเกษนะครับช่างเล็กไลท์แอนด์ชาวศรีสะเกษนะครับ ตัวนี้เป็น หม้อแปลง4คอเหมือนกันตัวนี้ 55 โวลต์นะครับผม 55 โวลต์นะครับ แต่ว่า ทรานซิสเตอร์จะมี 2 4 6 8 10 12 อันนี้ 12 คู่นะครับผมคาปาก็เป็นลูกใหญ่นะครับ ลูกใหญ่ๆเลย นะครับ ก็ ตัวอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียก3ไดนะครับ ก็จะให้ความละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับ อันหลังก็เหมือนกันครับ ก็จะเป็นแจ็ค phone นะครับผม phone XLR Speakon แบบกดนะครับ Speakon แบบหมุนนะครับนี่ครับแต่ว่าครบครันนะครับ เอาดูครับ นี่ครับ ปึ๊บรีเลย์ทำงานนะครับ ตัวนี้รีเลย์ทำงานนะครับ ไฟหน้าจอขึ้นประมาณนี้ครับ มาดูเสียงครับ ตัวนี้ไฟขึ้นปกติแล้วครับ ก็สเปคนะครับ ตัวนี้เน้นขับกลางแหลมนะครับ ตัวนี้กลางแหลมก็ 12 นิ้ว 15 นิ้วก็ข้างละ3ถึง4เลยนะครับ ถ้าเป็น 18 ก็ได้ข้างละ2นะครับผม 2 ตัวนี้ราคาเท่ากันนะครับ ตัวละ 6,500 บาทนะครับ ก็ การใช้งานก็คนละแบบนะครับ สามารถเซลล์ในเสียงดีนะครับ ตัวนี้ก็จะออก ใสๆนะครับ ตัวนี้ความแรงก็ต้องยกให้ตัวนี้เขาได้แรงกว่านะครับ ตัวนี้แรงกว่านะครับ พูดถึงว่าทำเนื้อเสียงนะครับ แต่ตัวนี้ไฟสูงนะครับ เน้นแบบความละเอียดนะครับ ก็โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ก็สินค้าก็พอมีให้เลือกนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 0962191089 ร้านภิญญูชาวด์ 6,500 บาท 6,500 บาท รับเองครับผม